สวัสดีค่ะ วันนี้ WeLink ของเรานะคะ ก็มาร่วมงาน Take off to success ค่ะ ซึ่งเป็นงานของบริษัท We Success ที่เป็นบริษัทแม่ของเราเองนะคะ งานนี้นะคะก็เป็นงานสำหรับตัวแทนนะคะ สมาชิกของ We Success ที่สามารถประสบความสำเร็จนะคะ สามารถพิชิตชัยชนะ แล้วก็พิชิตตำแหน่งได้ WeLink ก็มาร่วมแสดงความยินดีค่ะ และหนึ่งในฟังก์ชันการใช้งานของ WeLink นะคะ ก็สามารถที่จะซื้อตั๋วนะคะ ซื้อบัตรเข้าร่วมงานได้ และงานนี้ก็เป็นงานแรกค่ะ ที่เราสามารถซื้อตั๋วแล้วก็เข้าร่วมงานได้ผ่านแอปพลิเคชัน WeLink ค่ะ